JK โน๊ะสวัสดีค่ะ บ้านสวยอีกแล้วค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองเลยนะคะ แปลงนี้ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางวาค่ะ มีสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่ มีโรงจอดรถแล้วนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องรับประทานอาหาร หนึ่งห้องครัว มีโรงจอดรถกว้างๆ ที่จอดได้ สามถึงสี่ คันเลยค่ะ หน้าบ้านก็จอดได้เพิ่มอีกนะคะ ทำเลตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับมินิมาร์ทหน้าหมู่บ้าน มีเซเว่น มีบิ๊กซี มีซีเจ มีวิโก้ มีฮอกกี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านวนาสิริสอง ตำบลบ้านโพ จอหอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ทำเลดีๆค่ะ บ้านสวยๆนะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลด้วยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลมหาราชด้วยค่ะ ราคา สองล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ บ้านหลังพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยบรรยากาศดีค่ะ จัดสรรไว้อย่างลงตัวน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ดูปลอดโปร่ง ดูไม่แออัด แต่พื้นที่ใช้สอยแบบลงตัวมากๆค่ะ สองล้านเจ็ดแสนบาท เจ้าของขายเองค่ะ สนใจโทรคุยกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามหรือนัดหมายค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ JK โนขอนำเสนอเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ